ขึ้นรถแล้วพี่น้อง หลังจากกินก๋วยเตี๋ยว
หิวคัก
เออ
บ่ค่อยหิวปานใดดอก แต่ว่า
ติ
ถ้าพากิน เขาคิดกินบ่เบิดเด้
บ่
น้อย กินน้อยเดียว
มันบ่แซ่บคือก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเนาะ
มันบ่ทันหิวนะ มันปกตินี่มันสิเข้านี่มันสิประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ไปจั่งซั้น นี่มันหากว่าเที่ยง
ตอนนี้ขึ้นรถแล้วพี่น้อง ฮอดไสแล้วนี่
ฮอดไสแล้ว
ปากช่อง
ปากช่อง
ปากช่องเลยเด้อพี่น้อง ฮอดปากช่องแล้วตอนนี้
ปากช่อง
แม่ติ๋มก็สิถ่ายความเคลื่อนไหวลงไปเรื่อยๆ ให้พี่น้อง ว่าแม่ติ๋มแวะไสอิหยังจั่งใดแหน่
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วค่ะ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวดาดปากมัน
ก๋วยเตี๋ยวดาดปาก ก๋วยเตี๋ยวดาดปาก ตื่นปั๊บ จะเข้าห้องน้ำ แม็ก ปิดปาก
เจ้าอย่ามาหลงรถคือข่อยเลย ข่อยลงแล้วข่อยหลงรถ
เออ เงินหลายแม่ติ๋มหลงรถ
เอ้า พูดคันดำแม่นรถเจ้าของ
เอาก็บ่จำอันนั่นจำ
คันใดสีดำแม่น
บ่สนใจแล้ว ขึ้น
บ่สนใจทะเบียนรถบ่
บ่สนใจทะเบียนรถ ไปอย่างเดียว
ทะเบียนรถพี่น้อง
เขาเจ้าบ่กล้าไปขายดอก เฒ่าแล้ว
บ่แน่เด้อ เขาเอาไปขายได้เด้อ เฒ่าได้แฮ่งขายออกดี
ติ
คนหนุ่มเขาบ่ใครเอาไปขายดอก คนหนุ่มขายบ่ออกคือคนเฒ่า
คือสิคักเนาะ
เฮ้ย
อันเยยเขาตอกมาโลดเพิ่นน่ะ
เออ เออ
คักอยู่แล้ว เรื่องไหนสิบ่คัก
ยูกิเนาะ เว้าเป็นอยู่เด้เนาะ ยูกิ
เอาเป็นอยู่เด้พี่น้อง
นั่น
เขาบ่ได้ค่าแต่นอนนะคะ เฒ่าเนี่ยขายออกดี ลอง
ผู้บ่าว เนี่ย ผู้บ่าวโทรมาจีบบ่มื้อนี้
บ่จ้ะ
คือแจกเบอร์โทรอยู่สันหญิงมื้อคืนนี่
แจกอยู่แต่ว่าบ่รับ
เออ คือสิว่าเจ้าของงามเนาะ
แจกเบอร์โทรไปบ่นั่นได้จังได๋
บ่รับเพิ่นยังบ่ตื่น
รุ่นใดมาถามจีบ รุ่นใด
จัก บ่รู้
เขาบ่บอกอายุพร้อมบ่
บ่บอก
แต่นี่เขาบอกอายุพร้อมเด้ เขามาจีบแต่ละคนเขามา 35 30 40 เขาบอกพร้อม
58
โอ้
คันรุ่นนี้เขาบ่บอกอายุแสดงว่าต้อง 50 ขึ้นไปได้นี่ เขามาถามมาจีบนี่ ยูกินี่
เออ โพดเนาะ
รุ่นเฒ่ามาจีบ แต่รุ่นนี้มีแต่เด็กน้อยมาจีบ
ฟ้าคือได้นาฬิกางามแท้
งามบ่
งามแล้วเนาะ โอ้ย บ่เห็น
เป็นไง
เอ้ย สวย นาฬิกา
สวย โพดเนาะ ถืกใจอีกต่างหากนะคะ
งาม
นะคะ
น้องซื้อให้งามคัก
ค่ะ สวยอีกต่างหาก
พอใจคัก
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกกะสายมัน
เออ
เต้นกะแย่งแต่นาฬิกาจนลงสเต็ปเต้น
พุ่น
แย่งนาฬิกาเต้น
ทั้งเต้นทั้งเบิ่ง
ทั้งเต้นทั้งเบิ่งนาฬิกา
จ้า เหรียญละ 59 บาทนี่
เอ้า เท่าใดก็ใส่มันเนี่ยล่ะ
ติ มันอยู่ที่ใจติ
มันอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจคนให้แม่นบ่
มันอยู่ที่ใจคนให้พุ่น จริงใจบ่เท่านั้นเนาะ มีความสามารถบ่เนาะ งามดีเด้อล่ะ เขาเจ้าเห็น งามเขาเจ้าก็งามเนาะเด้อล่ะ
นาฬิกางามๆ กับต้องเหมาะกับคนงามๆ คือเอื้อย
แม่นเนาะ เออ ขอบคุณค่ะ
น้องสำ
น้องสำตลอด แม่ติ๋ม คนกันก็ฮู้จักเว้าเนาะค่ะ เอาใจ เอาใจ เอาใจ
โพดโพ บักโม่ บักแตง
โพดโพ บักอึ่ง บักโม่ บักแตง บักอึ่ง บักอือ บักฟัก บักทอง
บักอือ บักฟักทอง พี่น้อง รถติดติด พี่น้อง มึงดูบรรยากาศ
ปากช่อง
ปากช่อง
อันนั้นก็คันสีดำคือกัน
ไปทางหน้า
เดี๋ยวเอาไปจอดเฮียงกับรถคันสีดำไว้หลายๆ คันเด้อ
ลุง
เพิ่นย่างเลาะอยู่หั่น
เอา หมู่บ้านจะมาไปสระผม รถคันดำมันจอดซ้อนทางหน้า
เพิ่นหลงรถแล้วเพิ่นย่างอ้อม
ย่างอ้อมแล้วเนาะ เขินเนาะ บ่ยอมรับเด้ว่าเจ้าของ
บ่ยอมรับว่าเจ้าของหลงรถ
บ่แล้ว บ่
ย่างอ้อมรถ เขาก็สิว่า เอ้า เจ้ามาย่างอ้อมรถเพิ่น เขา
อ้อม อ้อมส่องเบิ่งทะเบียน
เขาก็สิว่า เอ้า อันแม่นเจ้ามาย่างอ้อมรถข่อยหยัง สิว่าเด้เนาะ เจ้าสิว่าจั่งซั้นล่ะ สิซ่อมเปิดเอาหยังเนาะ
ไปตลาดยามใดลงรถยามนั้น
โอ้
ลงรถยามนั้น
สมชื่อเขาว่าเป็นแม่ยายติ๋มแล้วแม่เนาะ
ยายติ๋ม ยายติ๋มน้องสาว ได้ที่เอาเลยเนาะเจ้าเนาะ
ได้ที่เอาเลย เอา
ยายข่อยเป็นน้องก็แล้วกันเด้อ น้องติ๋มยายสำ
ได้ที่เขาก็ต้องได้โอกาสแล้วเนาะ ก็ต้อง
โพดแล้วเจ้า โพดแล้ว
คนเฮาได้โอกาสก็ต้องเป็นน้องไว้ก่อน พี่ไว้ทีหลัง ยายเอาไว้ทีหลัง เพราะว่าเฮาบ่ได้หลงรถเนาะ เฮาก็
ซ้ำพ่อแม่นเจ้าอยากเป็นน้องอยู่บ่เซา มีผู้บ่าวส่ำน้อยมามักเจ้า
ก็แม่นแหล้วเนาะ ถามมึงแม่น
เอิ้น
แต่ละเทื่อนี่ อายุ อันเห็นบ่ 35 จีบได้บ่ครับ ว่าซั่นเด้ บุ้ย เลิศบ่
เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
จีบได้ 35
โพด โพด
30 30 ก็ยังถามอยู่เด้ ว่าจีบได้บ่ครับ จีบ
ยูกิ อีหลีบ่ ยูกิเนี่ย สเปคมักผู้ชายอายุเท่าไหร่
ใช่ อายุเยอะกว่าประมาณ 20 ก็ได้ 17 ก็ได้
อืม
สูสีกันก็ได้ ลื่นไปจัก 5-6 ปีก็ได้
ลื่นไปจัก 20 ปีก็ได้ดอก
ไม่ได้
เป็นหยัง
บ่มักคนเฒ่าหลาย
เออ แต่นี่เขาก็ยังบ่ได้ว่าเฒ่าเด้นี่ เพราะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
เออ
มาเบิ่งแล้วผู้งามบ่สมอายุ
เออเขาเอิ้นน้องจิบัดนี้
เขาว่าอายุ เขาเอิ้นน้อง เขาว่า
น้องซ้ำ
น้องซ้ำ
ซ้ำ
เอา เจ้ามาอยู่นี่ เจ้ามาอยู่สาวน้อย เจ้างามกว่าเก่าเรื่อย
งาม โอ้ ขอบคุณค่ะ เออ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ แต่งามอีหลีล่ะ
โพดโพดเลยเนาะ เรางามกว่าเก่า เรางามกว่าเก่า
เขาว่าบ่สมอายุเนาะ เห็นบ่เขาว่า ข่อยว่ามันเจ้า 40 กว่าหนึ่งว่าซั่น เออ มันว่า เขาว่าให้ว่า ป๊าด แม่นปานนั้นพุ้นบ่ ผู้งามอยู่บ่ แล้ว ดีใจบ่ค่ะ
ดีใจคัก
ดีใจคัก วันที่ 23 ที่ฮอดนี่ก็วันเกิดค่ะ 53 นะคะ
53 เอาวัน
13 ค่ะ 13
ว่ามัน 19 ปีว่าแม่นบ่
ว่าซั่นล่ะว่า 13 ปีนี่ล่ะ
คิดได้แค่ 19 ปี
คิดได้บ่ 19 ปี
เอ้ย ถึงใจเพิ่นหลาย
เอา คันไปกรุงเทพฯ แล้วเจ้ามีปัญญากลับขึ้นมาบ่ มาเองจังซี้แหม
ปัญญาบ่
เออ
ไม่ ก็สิโทรหาผู้บ่าวแถวนั้นตั๊ว มารับ รับรองบ่พลาดกันแล้วกัน
เป้าหมายตอนนี้เจ้า
เป้าหมายก็คือโทรหาผู้บ่าวมารับกันแล้วกัน แล้วก็ต้องมารับล่ะ
ข้อยคิดว่าเจ้าต้อง
เป้าหมายแล้วคือนัดพ้อผู้บ่าวไว้แล้วอยู่
เออ นั่น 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 บ้างใดก็ยูกิ
แล้วนัดพ้อผู้บ่าวไปแล้ว
นั่น
อย่านะ ยูกิ อย่านะ อย่า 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 อย่า
เมื่อคืนนี่เห็นเว้าไว้หั่นเด้
เออ
เออ นะ เว้าอยู่ไส
เขินแล้วเด้อ
นั่น คันได้เว้า
ขายกันแล้วพี่น้อง ขายกันแล้ว
นั่น คันได้เว้า
ขายแม่แล้วตอนนี้
อย่าให้ยูกิได้พูดนะ
นะ
โอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวได้ บ่ได้กินข้าวเจ้าได้ เมื่อกี้คือเว้าไทยดอก นะ เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยว
ซ้อมไว้ ซ้อมไว้
ซ้อมไว้บ่
เตี๋ยวเรืออยุธยาเนาะ
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเรือบ่ เรือไทยมันบ่ บู๊ ยังบ่ทันฮอดจังได๋เว้าไทยล่ะพี่น้อง
เอาสิ เอาสิ
ปาด ช่างว่า
อย่าให้ยูกิได้เว้านะ
อย่าตาย อันนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวเจ้าเด้อ เว้าไทยก็ยังบ่ทันคล่อง ยังบ่ทันชัดปานใด
อย่าพูดไทยตกปล่องนะ
อย่าพูดไทยตกปล่อง สิขึ้นรถ
ขายกันแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
ลูกขายแม่ว่าแม่
แต่ว่านัดผู้บ่าว เบอร์โทรผู้บ่าวก็เซฟไว้เรียบร้อยแล้ว
นั่น
ถ้านั้นน่ะมาปุ๊บ โทรทันที
ตอนนี้มีจักคนผู้บ่าวเจ้าตอนนี้
ตอนนี้บ่
แม่น
นั่นนะ ไล่บ่ถืกแล้ว ไล่เอามาปั่นลูก
เจ้ามักหลาย
เอายังสิมาแบ่งอยู่เนาะ ยังสิมาขอปั่นอยู่
เจ้ามักหลายเนาะ สีกากีเนาะ
มักหลายเนาะ มักสีกากี
มักประยุทธ์บ่
บ่ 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 บ่
เอาเงิน
เอาอยู่บ่ สิแบ่งให้
เอามาแม่
มันอายุอ่อนโพดเด้อ อายุน้อย อายุน้อย
เอาเว้านัวหัวม่วนกันไปนำทางเนาะพี่น้องเนาะ
สิแบ่งให้จักคนเนาะ เอา
เว้าหยอก
เอาคนที่ว่าโทรติดต่อมาหั่นบ่
ว่าไหน
อันบัก 488 น่ะ
อันนี้เตะถิ่มกับป้าลูก
<laughs> ยูริบอกว่าเตะถิ่มกับป้าแล้วพี่น้อง เอาเว้านัวหัวม่วนกันไปนำรถนำลา
กับป้าอีกเฉย
ตอนนี้ฮอดไสแล้วก็
ปากช่อง
ถึงปากช่องแล้วพี่น้อง
ปากช่องแล้วพี่น้อง
เออ เดี๋ยวฮอดแฟดฮอดหยังเดี๋ยวสิ
รถก็
สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
แต่ว่าติด
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แม่ติ๋มนำในช่อง ช่องอะไรนะ
ติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official
เออ จำได้
อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กดกระดิ่ง
อย่าให้ยูกิได้เว้า
17 ปีว่าติ ต้องการอายุ 17 20 ว่าติ
เออ เออ โพดแล้ว โพดแล้ว อ่ะ พี่น้อง ส่ำนี้ละจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ